จบก็จากกันเพื่อพบกันใหม่
โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
จำต้องจากไกล
ตำบลบ้านเป้า
สักวัน
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
จะหวนมา
จังหวัดชัยภูมิ ได้รับการจัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการ
แล้ววันหนึ่ง เมื่อถึงตรงสุดขอบฟ้า
ลงวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เราจะกลับ เวลาฟ้าเปลี่ยนส
เป็นผู้ลงนามจัดตั้ง
ี
เริ่มแรกโรงเรียนอาศัยที่ทำการสุขาภิบาลหลังเก่า ทางทิศตะวันตกของสถานีอนามัยตำบลบ้านเป้า ต่อมาในปีเดียวกันได้ย้ายโรงเรียนไปอยู่ที่ตั้งในปัจจุบัน ซึ่งเป็นที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน
ฟ้าแสดถึงฟ้าจะเปลี่ยนสีไปแต่หัวใจ เรายังคงไม่เปลี่ยนสี
รวมเนื้อที่ 61 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียนเป็นแบบอาคารเรียนชั่วคราว แต่ตัวอาคารประกอบด้วยเสาและหลังคา ยังไม่มีฝากั้นห้อง สร้างโดยเงินบริจาคของประชาชนและผู้ปกครอง โดยได้รับความร่วมมือและช่วยเหลือจากสมาชิกสภาจังหวัดชัยภูมิ นายทองอิน สุยะนาง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้า คหบดี ข้าราชการเป็นอย่างดี เปิดเรียนวันแรกเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 โดยได้รับความร่วมมือจากศึกษาธิการอำเภอเกษตรสมบูรณ์
เศร้าและสุข ถูกให้มันพ้นไป
นายวิมล นันทเมธิน
ก็ปล่อยให้ใจเยียวยาตามห่วงเวลา
และผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดในขณะนั้น ในปีแรกมีนักเรียนจำนวน 41 คน
ฉันมั่นคง
ห้องเรียนจำนวน 2 ห้องเรียน
ให้เธอจงมั่นใจเถิดนา
จัดการเรียนแบบสหศึกษา ครูใหญ่คนแรกคือนายโกมลเศรษฐชวานวงศ์
ด้วยรักและศรัทธาในปรัชญาฟ้าเปลี่ยนสี คงอีกไม่นาน ที่เราจะพบเจอ วันที่มีเธอเธอจะมีฉัน โอ้ ฟ้าแสด ถึงฟ้าจะเปลี่ยนสีไปแต่หัวใจ เรายังคงไม่เปลี่ยนสี ฟ้า แส จะรอเธออยู่ตรงนี้
วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2530 กรมสามัญศึกษา
45 ปี
ได้สั่งให้นายถาวรชัยจักร
เราจะกลับมา
มาดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
คุณจำได้ไหมในสิ่งที่เราสัญญาก่อนที่จะจากความการุณาถึงตักพ่อครูที่ครูก็เคยกราบ ยังมีอ้อมกอดแม่ครูที่ยังมาพร้อมกับคำสั่งสอน ฝากเป็นสำเนียงด้วยคำร้อยเรียงไม่ได้เป็นแค่เสียงเพียงอยากวิงวอนให้รับรู้ได้รับทราบจนทราบซึ้งคิดถึงตรึงใจ ว่าครูของหนูอยู่ในสิทธิรักมัวทำอะไรจะเศร้าโศกโศกาอาดูลอะไรเสียใจยนมันทิ้งไปให้รีบกลับมา
ฟ้าแส ถึงฟ้าจะเปลี่ยนสีไปแต่หัวใจ เรายังคงไม่เปลี่ยนสี ฟ้าแส จะรอเธออยู่ตรงนี้ นะคนดี
ปีการศึกษา 2535 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้อนุมัติแต่งตั้งให้นายชัยณรงค์ภูมิชัยโยธินมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
ด้วยคำร้อยเรียงไม่ได้เป็นแค่เสียงเพียงอยากวิงวอนให้รับรู้ได้รับทราบจนทราบซึ้งคิดถึงตรึงใจว่าครูของหนูอยู่ในสิทธิรักมัวทำอะไรจะเศร้าโศกโศกาอาดูลอะไรเสียใจยนมันทิ้งไปให้รีบกลับมา
ฟ้า แส จะรอเธออยู่ตรงนี้ นะคนดี 45 ปี เราจะกลับมา
วันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2543 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้นางสาวแสงดาวคงนาวังมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
จะวันคืนที่ล่วงเลยผ่าน จะกี่ปีที่มันล่วงเลย เพื่อนเอ๋ย หัวใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถึงแม้อนาคต จะแยกเราไปทุกแห่ง ขอพลัง ลูกฟ้าแสดกลับมาอีกหน
ความเหงา
ปีการศึกษา 2545 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้
นั้นพากเราไป จนวัน
นายปัญญาเพียพิมพ์เพิ่มมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
วันที่ 12 เมษาอีกสักคาพี่น้องร่วมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา
ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกลียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย
ยังจำได้ไหม ว่าใครคนหนึ่ง ฝากลูกใบให้ตา
ปีการศึกษา 2554 ได้อนุมัติให้นายเศรษฐาศรีสุธรรมศักดิ์มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
ความเหงานั้นพรากเราไป ไม่นาน จนวันนี้ ได้มีโอกาสมารวมกัน
วันที่ 12 เมษา อีกสักคราพี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกรียงไกร ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย
ปีการศึกษา 2557 ได้อนุมัติให้นายชูศิลป์ดอนเตาเหล็กมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา
วันที่ 12 เมษาอีกสักคราพี่น้องร่วมใจ สร้างฝันเพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา
ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกลียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอ
และวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 นายวิวัฒน์กางการ ได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาจนถึงปัจจุบัน
พี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกรียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน และเพื่อนเอ๋ย วันที่ 12 เมษายนอีกสักคราพี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกรียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย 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 นะเพื่อนเอ๋ย